สวัสดีค่ะทุกคนสำหรับวันนี้นะคะก็ยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่อง Alochar Channel ค่ะค่ะก็สำหรับวันนี้นะคะพอจะมาบอกวิธีนะคะสำหรับใครนะคะที่ลืมรหัสในการเข้าสู่แอปทางรัฐค่ะแบบกดเข้าสู่รหัสยังไงนะคะก็ไม่ถูกสักทีนะคะเราเนี่ยสามารถแก้ไขได้นะคะเพื่อที่จะสามารถเข้าสู่ระบบของแอปทางรัฐกันได้ค่ะทุกคนสำหรับใครที่เข้ามาแล้วแล้วก็ยังไม่ได้กดไลค์กดแชร์กด subscribe แล้วก็กดกระดิ่งนะคะก็อย่าลืมกดทุกอย่างเลยนะคะเพื่อเป็นกำลังใจให้พลอยด้วยค่ะส่วนถ้าใครนะคะลืมรหัสผ่านกันนะแล้วก็อยากแก้กันแล้วนะคะมาดูวิธีในมือถือกันได้เลยค่ะไปดูกันได้เลยก็สำหรับใครนะคะที่ลืมนะคะรหัสของตัวเองค่ะทุกคนก็สามารถนะคะกดที่เข้าสู่ระบบตรงนี้ได้เลยค่ะโดยปกติแล้วนะคะเขาเนี่ยจะให้เราทำการเข้าสู่ระบบนะคะด้วยการใส่เลขบัตรประชาชนนะคะแล้วก็รหัสผ่านนั่นเองค่ะทุกคนแต่ว่าในกรณีนะคะถ้าเราเนี่ยเกิดลืมรหัสผ่านนะคะทุกคนนะให้เราเนี่ยกดไปที่คำว่าลืมรหัสผ่านได้เลยนั่นเองค่ะ หลังจากที่เรานะคะกดคำว่าลืมรหัสผ่านแล้วนะคะเขาเนี่ยจะให้เราป้อนนะคะเป็นตัวบัญชีผู้ใช้นะคะหรือว่าเลขบัตรประชาชนนั่นเองค่ะอันนี้นะคะเพื่อนๆก็สามารถใส่เลขบัตรประชาชนเข้าไปในช่องนี้ได้เลยนั่นเองค่ะหลังจากที่เรานะคะใส่รหัสผ่านเรียบร้อยแล้วนะคะก็กดคำว่าถัดไปได้เลยค่ะหลังจากที่เรากดถัดไปแล้วนะคะเขาจะแจ้งว่ากรุณานะคะเลือกช่องทางสำหรับการตั้งรหัสผ่านใหม่ค่ะว่าเรานะคะต้องการเลือกเป็นเบอร์มือถือนะคะหรือว่าบัตรประชาชนค่ะโดยในวันนี้นะคะพอจะมาสอนวิธีแบบบัตรประชาชนนั่นเองค่ะทุกคนก็กดว่าตั้งค่าใหม่นะคะทางบัตรประชาชนไปได้เลยค่ะหลังจากนั้นนะคะเขาจะให้เราเนี่ยทำการเตรียมนะคะตัวบัตรประชาชนค่ะทุกคนแล้วก็เช็คเลขบัตรประชาชนของเราให้ถูกต้องค่ะหลังจากที่เรานะคะเช็คเลขบัตรประชาชนของเราถูกต้องแล้วนะคะก็กดคำว่าถัดไปได้เลยนั่นเองค่ะพอเรากดถัดไปแล้วนะคะเขาเนี่ยจะให้เรานะคะใส่นะคะเป็นคำนำหน้าชื่อนะคะแล้วก็ชื่อจริงของเราตามบัตรประชาชนค่ะแล้วก็นามสกุลค่ะทุกคนหลังจากนั้นนะคะก็กดคำว่าถัดไปได้เลยนั่นเองค่ะพอเรากดถัดไปนะคะในหน้านี้ค่ะจะให้เรานะคะเป็นการระบุนะคะเลขหลังบัตรประชาชนของเรานั่นเองค่ะเพื่อนๆนะคะก็นำเลขหลังบัตรประชาชนของเรานะคะมาใส่ในช่องนี้ได้เลยหลังจากนั้นกดถัดไปได้เลยค่ะหลังจากที่เรากดถัดไปแล้วนะคะในหน้านี้ค่ะจะให้เราเนี่ยทำการใส่วันเดือนปีเกิดของเรานั่นเองค่ะเพื่อนๆก็ใส่ข้อมูลวันเดือนปีเกิดนะคะให้ตรงกับบัตรประชาชนของเราได้เลยค่ะในขั้นตอนสุดท้ายนะคะจะเป็นการตั้งรหัสผ่านใหม่นั่นเองค่ะในตรงนี้นะคะเพื่อนๆก็สามารถตั้งรหัสผ่านใหม่ของเราเองไปได้เลยนะคะนี่นะคะกรุณาสร้างรหัสผ่านใหม่นะคะซึ่งรหัสผ่านนะคะจะต้องมีไม่ต่ำกว่าแปดตัวอักษรนะคะมีอักษรอย่างน้อยหนึ่งตัวอักษรนะคะเป็น A ถึง Z นะคะทุกคนนะแล้วก็มีตัวเลขนะคะอย่างน้อยหนึ่งตัวนะคะทุกคนนะแล้วก็อักษรภาษาอังกฤษเท่านั้นนะคะในการตั้งนะคะจะต้องเป็นภาษาอังกฤษเท่านั้นนะเพื่อนๆนะคะก็ตั้งรหัสผ่านใหม่ของเราให้เรียบร้อยเลยนะคะหลังจากนั้นก็กดคำว่าเปลี่ยนรหัสผ่านค่ะนี่นะคะเขาเนี่ยก็จะขึ้นแล้วนะคะว่าการตั้งรหัสผ่านใหม่สำเร็จเรียบร้อยแล้วนั่นเองค่ะเราก็กดตกลงไปได้เลย หลังจากนั้นนะคะเวลาที่เราเนี่ยจะเข้าสู่ระบบนะคะของแอปทางรัฐค่ะ เราก็ใส่เลขบัตรประชาชนนะคะแล้วก็รหัสผ่านใหม่ที่เราตั้งใหม่เนี่ยใส่เข้าไปในนี้ได้เลยนะคะ เราเนี่ยก็จะสามารถเข้าสู่ระบบได้แล้วค่ะทุกคน ก็สำหรับวันนี้นะคะ ก็เอาวิธีดีๆมาฝากกันเอาไว้เท่านี้ค่ะทุกคนสำหรับใครที่ชอบคลิปนี้ของพลอยนะคะ ก็อย่าลืมที่จะกดไลค์กดแชร์กด subscribe แล้วก็กดกระดิ่งติดตามกันไว้ด้วย ส่วนถ้าใครนะคะอยากให้พลอยทำคลิปอะไรเพิ่มเติมอีกคอมเมนต์บอกไว้ที่ด้านล่างได้เลยค่ะ ก็วันนี้นะคะพลอยก็ไปแล้วค่ะทุกคน บ๊ายบาย